เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาเราจะมาดูแบบฝึกหัด 3.5 ขอไข่ข้อที่ 1 กัน กล่องใบหนึ่งมีลูกบอล 30 ลูก เป็นลูกบอลสีแดง 10 ลูก สีเขียว 10 ลูก และสีเหลือง 10 ลูก ถ้าหยิบลูกบอลครั้งละ 1 ลูก 3 ครั้ง โดยหยิบแล้วไม่ใส่คืน จงหาความน่าจะเป็นที่เราจะได้ลูกบอลสีแดง 2 ลูก และสีเหลือง 1 ลูกตามลำดับ ก็ข้อนี้เนี่ยเขาถามเรื่องความน่าจะเป็น พี่ก็จะขอทวนนิดนึงนะว่า ความน่าจะเป็นเนี่ย มันคือ PE มันคือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E ซึ่งมันจะเท่ากับจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ E หารด้วยจำนวนสมาชิกของ sample space โดยที่ข้อไหนเราสามารถหา NE กับ NS โดยใช้ความรู้ที่เราเรียนมาได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถแทนค่าแล้วตอบความน่าจะเป็นได้เลย โดยข้อนี้พี่ก็ดูว่าคือเราอ่ะมีลูกบอล 30 ลูก แล้วเราอ่ะจะหยิบลูกบอลครั้งละ 1 ลูก 3 ครั้ง พี่ก็จะหา NS ก่อนว่า การที่เราหยิบลูกบอล1 ลูก 3 ครั้งเนี่ย หมายถึงให้เราหยิบ 1 ลูก หยิบ 1 ลูก แล้วค่อยหยิบอีก 1 ลูก โดยข้อนี้เนี่ยเขาไม่ใส่คืน หมายความว่าถ้าพี่หยิบลูกแรกเนี่ย พี่จะสามารถหยิบได้ทั้งหมด 30 วิธี เพราะเรามีบอลทั้งหมด 30 เสร็จแล้วการที่เราไม่ใส่คืน จะทำให้บอลของเราจาก 30 เนี่ย เหลือเป็นแค่ 29 ลูก แสดงว่าลูกที่ 2 เนี่ย จะหยิบได้ 29 วิธี แล้วลูกสุดท้าย ลูกที่ 3 ก็จะหยิบได้ 28 วิธี เพราะก่อนหน้านี้หยิบไป 2 ลูกแล้ว แล้วเรานำ3อันนี้มาคูณกัน เพราะว่าเราต้องหยิบลูกบอลทั้ง 3 ครั้ง โดยเราต้องทำทุกครั้ง มันเลยเป็นกฎการคูณ เราก็เลยจะได้ NS ออกมาแล้วว่าเป็น 30 คูณ 29 คูณ 28 ทันไหม เรามีบอล 30 หยิบครั้งละ 1 3 ครั้ง เราจะหาจำนวนสมาชิกของ sample space ได้ โดยดูว่าครั้งแรกเกิดได้ 30 วิธี หยิบครั้งที่ 2 เกิดได้ 29 เพราะเมื่อกี้หายไปลูกหนึ่งแล้ว แล้วหยิบครั้งที่ 3 ได้ 28 วิธี เพราะหยิบไปแล้ว 2 ลูก แล้วทั้งหมดต้องคูณกัน เพราะเราต้องทำทุกขั้นตอน ถัดมาพี่ก็จะมาหาจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่โจทย์ต้องการ คือโจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราได้บอลสีแดง2ลูกและสีเหลือง1ลูกตามลำดับ หมายความว่าลูกที่1เนี่ยต้องเป็นสีแดง ลูกที่2ต้องเป็นสีแดง ลูกที่3ให้เป็นสีเหลือง พี่ก็ดูว่าเรามีสีแดง10ลูก แปลว่าถ้าเราจะหยิบลูกแรกเนี่ยก็หยิบได้10วิธี เสร็จแล้วเรามีบอลแดง10ใช้ไปแล้ว1ก็คือโดนเอาไปแล้ว1ดังนั้นการที่เราจะหยิบได้บอลแดงครั้งที่2เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้9วิธี แล้วสุดท้ายถ้าเราหยิบบอลสีเหลือง1ลูกจากทั้งหมด10ลูกเนี่ยก็จะทำได้10วิธี แล้วเราต้องทำทั้ง3ขั้นตอนก็เลยเป็นกฎการคูณ เราก็จะได้ออกมาว่า NE ในข้อนี้เป็น10คูณ9คูณ10พอเรามี NE กับ NS เราก็สามารถหาได้แล้วว่าความน่าจะเป็นหรือ PE เนี่ย ให้เราเอา NE หาร NS ก็จะเป็น10คูณ9คูณ10หารด้วย30คูณ29คูณ28แล้วเราก็ทำการหารเลข10หาร30ได้3แล้วก็2ไปหาร10ได้5 2หาร28ได้14เสร็จแล้วเราก็จะดูว่า3ไปหาร9ได้3ด้านบนเนี่ยจะเหลือ3คูณ5เป็น15ส่วนด้านล่าง29คูณ14จะเป็น406ดังนั้นความน่าจะเป็นที่เราได้บอลแดง2ลูก บอลเหลือง1ลูกตามลำดับเนี่ยก็จะเป็น15ส่วน406ทวนอีกทีหนึ่งนะ ความน่าจะเป็นเท่ากับ จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วยจำนวนสมาชิกของ sample space โดยเราจะหาว่าจำนวนสมาชิก sample space เนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีบอล30แล้วหยิบมาทีละ1ลูก3ครั้งโดยไม่ใส่คืน จำนวนวิธีเนี่ยก็เลยเป็น30คูณ29คูณ28ส่วนจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์เนี่ย บอลเนี่ยเราอยากได้สีแดงลูกที่1แดงลูก2เหลืองลูก3ดังนั้นแดงลูกแรกเนี่ยมันมาจากแดงทั้งหมด10ลูกก็เกิดได้10วิธี แดงลูกที่2มาจากลูกบอลสีแดงที่เหลืออีก9ลูกก็เกิดได้9วิธี แล้วสุดท้ายสีเหลืองเนี่ยมี10ลูกเลือกมาได้10วิธี แล้วเราก็นำ NE หาร NS ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ความน่าจะเป็นที่โจทย์ต้องการ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เหนื่อยก็พักก่อนนะคะ